สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เจดี Channel จะมาเล่าเรื่องปกติธรรมดาในชีวิตประจำวันของคนไทย แต่ชาวต่างชาติไม่เข้าใจ ถึงกับบอกว่าพวก you ทำอะไรของพวก you เนี่ย I สับสนไปหมดแล้ว แต่ก่อนรับชมช่วยกดติดตามให้ เจดี Channel หน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลย คนไทยขี่ช้างไปทำงาน ครั้งหนึ่งฝรั่งเคยคิดว่าคนไทยขี่ช้างไปทำงาน เจดีก็ไม่รู้นะครับ ว่าใครไปสรรหาเล่าให้พวกเขาฟังว่าเมืองไทยยังเป็นป่าอยู่เลย แถมยังกันดารคนไทยเลยต้องขี่ช้างไปทำงาน คนเล่าก็คงจะเล่าคำคำนั่นแหละครับ แต่คนฟังดันเชื่อจริง ๆ นี่สิ แต่หลังจากที่พี่รังได้มีโอกาสมาเที่ยวเมืองไทย ได้เหยียบแค่สนามบินไทย ก็ร้องโอ้เมืองไทยเจริญกว่าบ้านไออีก ใครมาโกหกไอว่าเขาขี่ช้างไปทำงานกัน ไม้เรียวสร้างชาติ ฝรั่งเขาไปเดินตลาดจตุจักร เห็นแม่ค้าที่ตลาดกำลังตีก้นเด็กดังปั๊บ ฝรั่งเขาตกใจตาค้างร้องเรียกตำรวจมาช่วยเด็ก พอตำรวจมาถึงก็งงๆ และบอกฝรั่งว่าตอนเด็กๆผมก็โดนแม่ตีแบบนี้แหละ พวกคุณไม่รู้อะไร ไม้เรียวนี่แหละที่สร้างชาติ คนไทยใจดีสร้างบ้านให้นกอยู่ เมื่อต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยมองเห็นบ้านที่มีศาลพระภูมิตั้งอยู่ข้างหน้า จึงเกิดความคิดในหัวว่าคนไทยใจดีชอบสร้างบ้านหลังเล็กๆ เอาไว้หน้าบ้านให้นกอยู่ แต่เจดีอยากจะบอกพี่รังว่าที่จริงแล้วเขาสร้างไว้ให้แมวอยู่ต่างหากระเฮ้ยไม่ใช่ นั่นเขาเรียกว่าศาลพระภูมิ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนไทยนะพี่รัง ไม่ใช่สร้างบ้านไว้ให้นกอยู่ คนไทยกินไม้ไผ่เป็นอาหาร ฝรั่งเห็นข้าวหลามที่วางขายตามแผงข้างทางแล้วตกใจ นึกว่าคนไทยกินไม้ไผ่เป็นอาหาร โธ่ไม้ไผ่มันกินได้ที่ไหนล่ะครับพี่ คนนั้นไม่ใช่หมีแพนด้า ไอ้ที่พวก you เห็นนั่นมันเรียกว่าข้าวหลาม เวลาจะกินเขาก็ต้องผ่าไม้ไผ่ออกก่อนนะรู้เปล่า เขาไม่ได้กินไม้ไผ่เข้าไปด้วยนะพี่ ทำไมคนไทยชอบกินอาหารนก เพื่อนๆเวลาตั้งวงกงเหล้าเคยซื้อเม็ดทานตะวันกับเม็ดแตงโมมาแทะเล่นไหมครับ แต่พอพี่รังต่างชาติมาเห็นก็งงบอกว่าแปลก จนถามว่าทำไมคนไทยชอบกินอาหารนกกัน พี่รังจะรู้อะไร ไอ้เม็ดเม็ดนี้แหละอร่อยออก แทะเพลินปากจะตาย คนไทยทำไมชอบกินผลไม้ดิบ ฝรั่งบอกคนไทยนิสัยประหลาด ผลไม้ยังไม่สุกก็เอามากินกันไม่กลัวท้องอืดเหรอ เจดีขอเดาเลยว่าพวกเขาคงเห็นตามรถที่ขายผลไม้ดองนั่นแหละ ไอละอยากให้ you ได้ลองกินมะม่วงแช่อิ่มบ้านไอจริง ๆ เลย แล้วยิ่งจิ้มพริกเกลือด้วยนะ แล้วพี่รังจะบอกว่ามีของดีทำไมไม่ยอมบอกกัน ฝรั่งคิดว่ากระทงกินได้ ชาวต่างชาติบังเอิญมาเที่ยววันลอยกระทงของไทยพอดี เขาเห็นกระทงที่วางไว้เพื่อประกวด เขาบอกว่าสวยจังอยากกิน พี่รังเขาคงเห็นมีเทียนปักไว้ น่าจะคิดว่าเป็นขนมเค้กแหละ โธ่พี่มันกินได้ที่ไหน กระทงมันมีแต่ต้นกล้วยกับใบตองนะ พี่จะกินได้จริง ๆ เหรอครับ ผู้หญิงไทยโหดร้าย ฝรั่งเขาคิดว่าถ้าชายไทยมีภรรยาแล้วนอกใจภรรยาจะต้องถูกตัดจุดจู อันนี้เจดีว่าเขาคงเห็นมาจากหนังสือพิมพ์นั่นแหละ แต่ที่จริงผู้หญิงไทยไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นหรอก ที่เขาเห็นในหนังสือพิมพ์มันแค่ส่วนน้อยเท่านั้นแหละ ผู้หญิงไทยส่วนมากใจดีครับ แต่จะเข้าใจความคิดพวกเธอยากหน่อย เพราะปากไม่ตรงกับใจ ปากบอกไม่เป็นอะไร แต่ในใจคิดหาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับบทนะ เจดีแค่ขอระบายเฉยๆ ทำไมเมืองไทยผู้ชายสวยเยอะจัง แต่ก็จริงแหละครับ สาวสองหลายหลายคนในไทยสวยมาก บางคนก็สวยกว่าผู้หญิงจริงๆซะอีก ขนาดชายไทยแท้ๆอย่างเจดียังเรดาร์พังแยกไม่ออกเลยครับ แต่ไม่ใช่แค่พวกเธอจะสวยอย่างเดียวนะ บางคนมีความสามารถหลากหลาย บางคนลงประกวดมิสสาวสองโลก ได้มงกุฎชนะเลิศและได้ตำแหน่งสูงๆทุกปี แต่ด้วยความหวังดี เจดีขอเตือนที่รังไว้นะ อย่าเที่ยวไปดูถูกเหยียดยามศักดิ์ศรีพวกเธอเด็ดขาด ถ้าหากไม่อยากเจอแบบสมรภูมิสุขุมวิทสิบเอ็ด สาวสองกว่าร้อยชีวิตรวมตัวตะลุมบอลสองกระเทยฟิลิปปินส์เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีกระเทยไทย ชาวต่างชาติคิดว่าคนไทยต่อยมวยเป็นทุกคน โดยประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องมวยไทยอยู่แล้ว และมีนักชกดังๆหลายคนด้วยแหละ คนต่างชาติเลยคิดว่าคนไทยคงต่อยมวยไทยเป็นกันหมดทุกคน เลยไม่ค่อยกล้ายุ่งกับคนไทยเท่าไหร่ คงกลัวโดนจระเข้ฟาดหางละมั้ง แต่ที่จริงแล้วคนไทยก็ไม่ได้เป็นมวยไทยทุกคนหรอกนะ มีเพียงบางคนเท่านั้นที่ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็ก เช่นพวกนักมวยอาชีพเป็นต้น ทำไมคนไทยแต่งตัวเต็มยศเล่นน้ำทะเล เมืองนอกบ้านเขาเวลาเล่นน้ำทะเลเขามักจะใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น หรือใส่บิกินี่เล่นน้ำกันครับ พอมาเมืองไทยเห็นคนไทยแต่งตัวเต็มสูบเล่นน้ำทะเล เขาเลยมองว่าแปลกครับ แต่เจดีมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนไทยนะครับ ก็ดูจากแดดบ้านเราสิ เจอจ้าซะเหลือเกิน ถ้าใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นเล่นน้ำคงเกรียมกันพอดี น้ำท่วมบ้านทำไมคนไทยยังยิ้มได้ ฝรั่งบอกเหลือเชื่อ ในขณะที่น้ำท่วมบ้าน ผู้คนเดือดร้อนมากมาย แต่ชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมยังยืนยิ้ม พวกเขาทำยังไงให้ชีวิตมีความสุขได้ขนาดนี้ สงสัยพี่รังคงจะมาจากภาพในข่าวนั้นแหละ ที่เห็นชาวบ้านจำนวนไม่น้อยมีรอยยิ้ม จริงๆแล้วคนไทยแค่เขินกล้อง พอเห็นกล้องแล้วก็ยิ้มเท่านั้นเอง ไม่ใช่เขามีความสุขที่น้ำท่วมบ้าน หยุดเคารพธงชาติ ตอนฝรั่งไปเดินสวนลุมหรือสวนจตุจักร พอเวลามีเสียงเพลงชาติดัง คนไทยทุกคนจะหยุดเดิน แล้วยืนนิ่ง ฝรั่งถึงกับสงสัยเขาหยุดทำอะไรกัน บางคนถึงขนาดถ่ายรูปเก็บไว้ เพราะพวกเขารู้สึกเหมือนเวลามันหยุดเดิน แต่พอฝรั่งเขารู้ว่านั้นคือเพลงชาติไทย พวกเขาถึงกับต้องชมว่าคนไทยมีความรักชาติเป็นอย่างมาก ห้าห้าห้า คืออะไร ทำไมคนไทยชอบพิมพ์ ฝรั่งบอกเห็นใน YouTube เยอะมากๆ ห้าห้าห้า มันคืออะไร เจดีจะอธิบายให้พี่รังฟัง เลข ห้า ในภาษาไทยพ้องเสียงกับคำว่า ห้า ที่เป็นเสียงหัวเราะไง ดังนั้น ห้าห้า ก็หมายถึงหัวเราะนั่นเอง เข้าใจยังพี่รัง คนต่างชาติชอบแอบฟังคนไทยคุยกัน รู้กันเปล่าชาวต่างชาติที่มาเมืองไทยส่วนใหญ่ชอบแอบฟังคนไทยคุยกัน เขาบอกว่าแปลกและสำเนียงเพราะดี เหมือนกำลังร้องเพลงกันอยู่เลย คนไทยชอบทรมานตัวเองด้วยการกินเผ็ด ฝรั่งสงสัยทำไมคนไทยชอบกินเผ็ด กินถึงขนาดทำให้น้ำหูน้ำตาไหล รู้ว่าเผ็ดขนาดนั้นจะใส่พริกเยอะให้ทรมานตัวเองทำไม พี่รังคงไปเห็นเขากินส้มตำใส่พริกจนแดงทั้งจานละมั้งครับเลยคิดแบบนั้น ที่จริงแล้วคนไทยไม่ได้ทรมานตัวเอง ที่ใส่พริกเยอะให้มันเผ็ด เพราะมันแซ่บต่างหากละพี่รัง เข้าใจบอก ทำไมคนไทยเอาแป้งไปทาต้นไม้ ฝรั่งนั่งรถผ่านต้นไม้ข้างทาง เห็นบางต้นมีผ้าสามสีผูกอยู่ บางต้นก็ถูกแป้งทาสขาววอก ฝรั่งก็สงสัยว่าคนไทยเขาตกแต่งต้นไม้ด้วยการผูกผ้าและทาแป้งเหรอ โธ่พี่รัง นี่มันที่พึ่งทางใจของคนไทยเลยนะ ยิ่งใกล้ๆวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ย ไปหาดูได้เลยคนกำลังทาแป้งให้ต้นไม้เยอะแยะไปหมด เขาไม่ได้ตกแต่งต้นไม้ เขากำลังขอหวยครับพี่ ประเทศไทยทำไมเมืองหลวงชื่อยาวจัง ชาวต่างชาติมักรู้จักกรุงเทพในนาม bangkok เท่านั้น แต่ถ้าพี่รังได้รู้ชื่อเมืองหลวงฉบับเต็มของไทย รับรองว่าจะอึ้ง ก็ชื่อเมืองหลวงเต็มๆของกรุงเทพ เขามีชื่อว่า กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศ มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยาวิษณุกรรมประสิทธิ์ เป็นยังไงละ ยาวไหมพี่รัง ฝรั่งคิดว่าการค้าประเวณีในไทยถูกกฎหมาย พวกเขาชอบคิดกันว่าไทยเป็นเมืองแห่งโลกีค้ากาม ที่จริงแล้วการค้าประเวณีที่ไทยผิดกฎหมายนะครับ ถูกจับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะพี่รัง เจดีไปหาข้อมูลมาแล้ว ที่พวกเขาชอบคิดว่าการค้าประเวณีในไทยถูกกฎหมาย เพราะสื่อครับ ต่างชาติเขาชอบมาถ่ายทำสารคดีในไทย และชอบทำเรื่องเกี่ยวกับโสเภณี เพราะมันน่าสนใจเรียกคนดูได้เยอะ พอเสร็จก็เอาไปออกอากาศที่บ้านเขาบ่อยๆครับ จนชาวโลกคิดว่าการค้าประเวณีในไทยถูกกฎหมาย เจดีขอยืนยันอีกเสียงครับ ไม่มีแน่นอน เพราะตำรวจลงตรวจสอบแล้วบอกว่าไม่พบการค้ามนุษย์อย่างที่กล่าวอ้าง เข้าใจบอก จริงๆ แล้วเรื่องที่ชาวต่างชาติยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทยยังมีอีกเยอะครับ กดติดตามเจดีไว้หน่อยนะ เดี๋ยวเจดีมาเล่าให้ฟังต่อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บจากโนะ